สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนอยู่ที่สำนักงานของมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการนะครับ ขนมเยอะแยะเลยที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นขนมที่เราจัดเตรียมเอาไว้เพื่อส่งมอบไปให้กับน้องๆ ผู้อพยพชาวเวียดนามที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะส่งไปให้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีสุขตรงพระราม2แห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆ นักศึกษาจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับ ที่วันนี้ได้นำของมาบริจาคให้กับพวกเราครับ
ค่ะแต่มูลนิธิของเราเนี่ยก็ยังต้องการขนมแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้เช่นแพมเพิร์สข้าวสารอาหารแห้งอยู่นะคะเพราะว่ากิจกรรมถุงยังชีพหรือว่ากิจกรรมลงพื้นที่เยี่ยมน้องๆเนี่ยคงดำเนินการต่อไปตลอดเวลาแล้วก็เรื่อยๆเราก็จะไปจัดกิจกรรมทุกๆเดือนนะคะนำขนมต่างๆแล้วก็สิ่งของที่เราขอรับบริจาคเนี่ยนำไปมอบให้น้องๆในพื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่ชนบทที่ขาดแคลนนะคะ
ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับต้องการที่จะช่วยเหลือเด็กๆนะครับท่านสามารถที่จะบริจาคสิ่งของให้พวกเรานำไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆนะครับได้ที่มูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการเลขที่ 22 ถนนพุทธบูชา แขวงบางมด เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร 10150 หรือว่าจะขับรถ search จาก Google Map มาที่มูลนิธิของเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ